จะมาเอาห้างมดแดงนะครับ อยู่ข้างผู้กองสอนนะครับ ขอโทษ <coughs> ขอบคุณครับ
นี่นะครับขั้นตอนสุดท้าย เอาฟังจริงง่ายๆครับ ใบม่วงอ้อยเขาไปใช้ก้อยกับปอมเลยนะอู้ห้าบักไงตัวนี้ นี่ครับตรงเลยหอดกล้องครับ
นะครับบ่บ่ได้แห้งเขาครับ
อะไรจะตกหัวเต็มหมด ไปซองเขาเลยครับ บ่มีไข่บ่อัน
บ่มีบ่
ห้างมดแดงมันสิมีไข่มันสิเป็นใบที่มันสิเน่าเลยครับผมแห้งแล้ว
แม่ง แห้งแห้งแห้ง อันนี้ไข่ฝาครับ
ใส่เอา
ไข่ฝาบ่มีครับ
บ่มีไข่เลย
เดี๋ยวครับมันกัดผมครับ
เป้าครับเป้ามือนี่ ไอ้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเราจะใส่นี่
โอ้ บ่มีครับบ่มี
ไอ้ซอน
บักไหนว่าพังหังหมดแดงกูสิว่าเลยเนาะ
เรียบร้อย ปล่อยไปเหมือนเดิมปล่อยไปเหมือนเดิม นี่ครับเอาไปมากกับชวดเหมือนเดิมนะ ตั้งกล้องไว้อย่างดี
ถามมา ถามมากัดบ่ครับกัด กัดปากครั้งได้เลย
ไปไปมาๆนะครับก็เหมือนเดิมครับ
ก็เหมือนเดิม
หาเมนูใหม่นะครับ มาแต่มันมีมันถึงมีไข่อุ้ยมันมีอย่างเล่นหมอน เนี่ยอื้อ
โอ้ย ไปออกก่อน
บอกว่า
ให้มันขึ้นมาขึ้นก่อน
แต่พอหมายมันบ่ได้มีไข่พ่อเม็ดเลย
นี่ตุน
มันนั่นไข่แม่โอ้ยหมางมันยังงอ
บ่บ่เป็นหยังครับ ออกกระสอบขึ้นนะผมปล่อยแม่นขึ้น ธรรมชาติคือเก่านะครับ โอ้ มันก็ดีวะ นี่ครับ คือปล่อยขึ้นธรรมชาตินะครับสิบ่ขาแม่มัน ไปเบิ่งร้านซ่อมเครื่องเสียงไหมว่าจัน ครับ
โมเมนต์นี้โมเมนต์ที่ทำ
ไม่เดินสายมาหาไอ้สายครับ เฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่อยากเห็นหน้า
เอามือเครื่องอยากเห็นหน้าน้องอยู่สัน
ว้า
แล้วแต่ครับมาให้เก่าครับ นี่ครับแล้วผมดี มาถ่ายทำไอ้บุญอันนี้ไหม แล้วไปเอาเสือมาให้บุญก่อนปฏิเครียดว่าที่บ่ได้เสือ นะครับ อันนี้คือ ไอ้ไส้นะครับที่ ผม เอาเสือมาให้ ขอบคุณ อ่า
กูไปขอเงินผู้ใดอย่างไร
เชอรี่
โอ้ยกู ขอเงินผู้ใด
เชอรี่นะครับ ที่ส่งเสือมาให้นะครับ เสือสวยงามๆอันนี้ผมไม่ไอ้ไส้ผมนะครับเด้อ
ฝากขอบคุณด้วย
อ่า <laughs> ที่พีพีอ่าสปอร์ตนะครับพีพีสปอร์ตที่เฮ็ดเสือมาให้นะครับเชอรี่นะครับ เดี๋ยวอันผมมีให้ไอ้ไอ้บนสร้างเสือน้ำเล่าก็ได้นะครับ เสือเอ่อ
ร้าน
แจกแจกเสือล้านนะครับ
เสร็จละ
อ่า เดี๋ยวสร้างนำ
ยืดใส่
อยู่ ชัยภูมิครับ ชัยภูมิครับ
ไกลมากเลยค่าขนส่ง
เราบอบอเราส่งมือเดียวหอดเลย มือเดียวหอด
อ๋อก็ฮอดแล้วเนาะมือเดียวนะมันไปไปกลับได้พร้อมพุ่นแหละซ้ำชัยภูมิ
อืม บอเราเราส่งมาให้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออันที่ส่งมาให้เสือสวยเสืองามครับ
โอเค
อ่า
สุดยอด
ครับ อันนี้ให้ไอ้ไส้ตัวหนึ่ง
ดีไซน์ดี
ครับ
สวยออกแบบดี
สวยครับ สวยนายเอาทั่วกับไซกันครับนายเอาทั่วกับไซ ขอบคุณหลายๆครับอ่าคุณเชอรี่นะครับนะ ที่เฮ็ดเสือมาให้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เสือก็ติดต่อคุณเชอรี่นะครับเด้อพี่พี่เอ่อสปอร์ตนะครับ
พีพีสปอร์ต
ครับผมชัยภูมิครับส่งด่วนพร้อม ในการ ครับผมขอบคุณมากมายครับ
ครับเนี่ยครับดังไฟบ่ติดครับ
เดี๋ยวครับให้นอตไซไลท์ครับ หลังไฟ มันจะได้กินไม่ได้กินครับ
บ่ได้เมียครับ
แต่ว่าได้แล้ว
นี่ครับมือนี้มีเตาแก๊ส
มันบ่ได้มันบ่ได้ ไอ้ โอ้เดี๋ยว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  ได้ยังมานอตนี่
ลิ้น
เล่นครับ นี่เล่นครับ นี่ครับมากินอยู่หน้าบ้านร้านไผ่บุญนะครับร้านพี่บุญนะครับ ร้านซีปีใหญ่ครับ นานๆที่มาเจอกันนะครับนะ เมื่อคืนก็เจอกันแล้วครับ อันอันนี้คือแซ่แซ่แซ่ลิ้นไว้ครับแซ่แซ่ลิ้นไว้ครับ อ่า นี่ครับ นานๆที่มาเจอกันนะครับแฟนคลับอยากถามหาอยู่ครับ นี่ครับ คือเจอตัวจริงนะครับเมื่อนี้ครับ
โอ้
แต่ว่าแขนคือกลางเลยครับ <laughs> นี่ครับคือสิปีใหญ่ครับ ไอ้ไส้ อยู่เขียดสามไทยครับ หน้าตายังคือเก่าครับ แม่นปีหน้าคือเก่าปีเฮือคือเก่า จบที่แปดสิบปีครับ <laughs> นี่ครับ กำลัง มันแข็งครับ อย่างไรเนาะ ไอ้ เอา ไอ้เทสสามรถหรือสามอย่างหรือสี่อย่าง
งอบ่บ่เขาเป็นยังวะ
บอกไอ้บนแบกแนวอยู่
แซ่บเย็นก็
ใช่ใช่
แซ่บมันโซ่แข็ง
สุดยอดเลยว่ะที่นี่
อันไหนลูก น้องแกน้องแกเอากล้องก่อนน้องแกเอากล้องเออเอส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  เอาจ้ะนี่นี่
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เนี่ย
ได้ตังค์ใส่ก่อน ขาวเด่น อ๋อพี่ฝนมาพอดีเลยพี่ฝนมาพอดีเลย
วันนี้เจอกันบ้านพี่บนนะครับ
ครับร้านไพบูลย์ก่อสร้างครับ
เดี๋ยวบ้านในบนครับผม
อย่าไปคุด
มีลินครับมือนี้มีลินครับมือนี้
อันนั้นนี่อยู่ อยู่แถวใกล้บอกนะครับเด้อ ฝน มา มาเลยมาเลย
ลูกหมา ลูกหมาหน่อย
เขาเขาลงมากินกันที่ของ
ยังไง
แม่จ๋ามาเอาอย่างโลกไม่จะติดต่อนะ ถึงว่ามีก็ลงมากินที่ตอนหลง
ในการในการในการ
โอ้ ยมันถือเสือลงจาก
ในการนี่วะ
น้ำทางนี้นี่เรา
ในการในการ
เอาทำไมมาสร้างกาแล้ว
ว่าเป็นยังเอาแม่เขาคนนั้น
ใส่
อันนี้ไป
เอาคุณแม่ไปเงินย้ายถูกไหมเออวันนี้ละยายสิถือเนี่ยหรอก
เอาไปดีอยู่ ว่าบีกันเลยโอ้ย
เงินย้าย
อย่างนี้
สมน้ำหน้าเนี่ยก็ว่ากี่กัน อะไรอย่าง
ตักปิบ น้ำตาลปี๊บครับ ตำเพื่อยังไงตำเพื่อมันแหละ
อย่างไงเนาะจะโยกใส่ต่ำเสียงต่ำเลย
ทำให้มันหมุน
ดนตรีไม่ได้หัวใจเลย
เพราะว่า เอาเก็บใส่ตู้เย็นมาเป็นสองปีละ
สองปีแล้ว
เนี่ย
อัน
น้ำตาลปี๊บ
อันนี้สูตรไอ้ไส้ครับ
สีดังเห็ด
เนี่ยเอามาอมกัน
อันนี้ผู้ใดมอนใครอ่ะผู้ใด
เนี่ย
อันนี้คือ
แก้วหวาน
แม่ครับ แม่ยายของไอ้บนครับ
มาตายอะไรย่ำส้มๆอยู่จากตัวว่าอยู่ไป
วู้ ยังอีกเลยดูพี่
ตายย่ำแจ้ง
เอาไว้ปานนั้นไว้เอาไว้ปานนั้นบ่
ฮะ ฮะ
หมูเยอะ
เอาไว้ปานนั้นบ่
หมูสองถุง
เขาเอิ้นยังก่อเอาไอ้ไอ้ไอ้เสสูยังก่อ
นี่ยังก่อนนะ
ใส่น้ำพริกแกงมัน วันนี้ลองใส่น้ำพริกแกงมัน
น้ำพริกแกงน้ำพริกแกง
มันนี่แม่มันนี่ยังก่อนนะ
วันนี้ครับ นี่ครับ
ย่างหมู
ย่างหมูครับ
ย่างหมูน้ำพริกแกง
ย่างหมูน้ำพริกแกงนะครับ
เอาลงเนี่ยในลงเอาลงมาไว้พื้นนั่น ก๊อกมันสิหัก
ย่างหมูน้ำพริกแกงนะครับ แม่นบ่
จ้างอะไรอยู่หมองไทยก็
น่าน่าจะใช่
อืม นี่ครับเพิ่งกำลังตำเครื่องอยู่ครับ ไอ้บน
น้ำตาลนี่ยังว่าคือข้องกว่าพัน เบิดแถวแม่ยังว่า
<laughs> หวานบ่แม่ หวานอยู่บ่
หวานดีหอม
นั่น ซื้อไม้ใส่ บอกไม่เท่าแน่
ตาลต้น
ร้านทรัพย์เจริญ
เราถ้าจะเอา
ตาลสาต้น
ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
อู้เดือนสองปีแล้วแต่ว่าไอ้มักไว้บ่
เอาเก็บไว้ในตู้เย็น
เต
มันเลยแข็งแข็ง้
โอ
ดีจ้า
รายการรายการรายการ
สวัสดีค่ะ
ทีก็คือ
เอาคือลงในเห็น
สำหรับพี่
กู้ไปกัน ต้มของ
ขูดเพื่อยังไงดิ
ฮะ
ขูดเพื่อยัง
เอ๊ะ
ขูดเพื่อยัง
เอามันติดมันติด
โอ้ติดสากมันติดสากครับ
ที่ของโคกหัวว่าจะ
แต่ติดตามไอ้เพิ่นไปตลอดครับ <coughs> ได้เพศยัง เพศยังนี่ โอ้ไปเยี่ยว บ่
นั่นแหละก่อนไปนี่นะ
ถึงพี่ถึงจริงนะครับ อันนี้เพื่อนตำขอเปลือนะครับ เราให้บนสี่แกงครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บครับ
เอาใส่ตู้เย็นไว้มันสองปีแล้วมันก็เลย
อืม
แปรสภาพเป็นจังซี่
ครับ
ก่อนจะมากินมันต้องต้องไปโขลกให้ละเอียดซะก่อน
อืม
ตุ๊บ
มักมักเพื่อยังเนี่ย
ฮะ
มักเพื่อยัง
ให้มีรสหวานดิ
ดิ
อ้าวแค่นั้น
เอาเอา
ไม่มีอะไร
เอาซ้ำนี่บ่
แค่นั้น
อืม ใส่ยังครับนี่ โอ้
หงทอง
บ่ต้องว่ากันนะครับเด้อ
อ่าห้องบ่มีเหล่าจีนห้องมีเหล่าไทยห้องใส่เหล่าไทย
เออ เออ เออนั่นแหละครับ อันนี้
ไม่มีอะไรมากมาย
เฮงอะไรบ้านี่
นะ
เฮงเลย
สิมักวะ
บ่มีเคียงชุน
บอกผมขอสัมภาษณ์ไอ้ก่อนไอ้ไอ้มาแนะนำก่อนไอ้ไอ้ใส่หยังก่อนนี่ครับ
เอ่อมี
เดี๋ยวมันกระดูก
มีอะไร
เม็ดมันบ่
น้ำปลาน้ำปลาผงชูรสแล้วก็รสดีไอซอส
บอกบ่เอาสีก่อน
น้ำกระเทียมดอง
เอาเอาขึ้นเอาขึ้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเม็ดออกก่อนเอาเม็ด
ได้เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวไอ้ไอ้แนะนำก่อน ครับ
จะไปออกข้างเดียวกัน
อ่าเครื่องเครื่องปรุงอยู่ในนี่นี่
ครับ
หนึ่ง มีเอ่อพริกผง
ครับ
ข้าวคั่ว
ครับ
แล้วก็ไอ อ่ารสดี
ครับ อันนี้ไม่ได้ห่วงอยู่ห่วงกินได้ไหมโอ้ไม่ได้ห่วงอันวิชาบอกบอกบอกแรกบอกเลยเต็มที่เลย
อันแล้วก็ น้ำพริกแกง
อ๋อน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกงเผ็ด
ไอ้เคยซิมบ่
บอก
นั่น
นี่แหละครั้งแรก
อันนี้แหละครั้งแรกในชีวิตของไอ้บทนะครับแล้วเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าสูตรสูตรสูตรได้สูตรไอ้บทเนาะเอาสูตรไอ้บทดีกว่า
คัน เอ่อ
ครับ นี่ครับนี่ครับเพิ่นก็ โคโลโคโลไปเลยครับ
เตรียม
สูตรอุบลมันมันสูตร
อืม
คนไว้
ยโส
สิเดี๋ยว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 สิหมัก
พอก พอกับทีมงานสิวเล่งนะครับ
บ้านสิกินนั่งในบ้านนะมันว่าสินะ
บุเรงนอง บุเรงนอง
<laughs> นี่ครับ
สีบุเรง
สิวเล่งครับสิวเล่งครับ
สีบุเรงนอง
สิวเล่งครับสิวเล่ง ทีมงานนี่ครับ
อืมเนี่ยห้อง
นี่ครับคือการซอยมันก็ต้องซอยบางๆไว้เฮ็ดยังเหนือมาคืนนี่บ่
ใช่
อืม เบิ่งใส่เสื้อแล้วครับ โอ้ในการนี้ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายทั้งทั้งหลังครับ สายสายเมาแล้วครับอันนี้ผมเฮ็ดอันคู่ค้าครับบ่แม่นเฮ็ดดอกอันเพิ่นเฮ็ดมาให้ครับอันกับลูกอีสานนะครับก็เลยมาให้ไอ้เพิ่นใส่ นะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อจาก
ไอ้ไอ้นี่ก็บ่ได้ขึ้นหยังแหละเพราะว่าให้ใส่คือใส่อย่างเดียว
บ่ครับ ครับผม ขอบคุณมากมากครับ
เจ้ากล้องมาถ่ายกินกิน จางนี่สิ
บ่ได้กินละมื้อนี้
ครับ ครับซอยไปเลยครับ
ห้องเราก็จะ
นี่ครับ <coughs> คือการซอยครับ ของไอ้บนครับ <coughs> มาแล้วครับมาแล้วเสียงคนรอจากเชียงไฮ้ <laughs> มาแล้วครับที่แฟนคลับถามมาโดนๆครับ นานๆทีเพิ่นยังได้มาออกคลิปนะครับ ขอบ
เงียบไปอยู่
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ยังติดตามช่องนายออนทัวร์ครับไอ้ปุ่นนะครับ ขอบคุณอะไร ถ้าไม่เขียนใกล้ๆแล้ว จังหวัดน้อยใกล้อ่า พอ ใช้บริการได้ไหมเนาะ <coughs> ถมที่ถมทางหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าถมที่ถมทางนะครับ
ฮิปฮิไหม
อ่า อยากเททางคอนกรีตเอียงกับแนะนำมาได้ครับกับ ไอ้บนนะครับ
คุณแนว
ได้สุแนวครับสร้างบ้านสร้างซ่องก็ได้คือเก่าหน่อยเนาะ ได้ก็
จากคนอะไร
ขอให้จังหวัดใกล้ๆหน่อย แต่ว่ากรุงเทพบ่ไปเนาะ ไปบ่
ไป ไป
ไปยังกรุงเทพ
นะ
ไปยัง
ไปทำงาน
เอาสิไปยังกรุงเทพไปงานมาเลย นี่ครับ นี่ผมมาแล้วซอยตัวน้อยว่า ว่าเป็นยังครับ บ่มีไผเห็น โอ้เสียดาย
เนี่ยโอ้ยเสียดายเลย
แค่อย่างไร
นึกทีมล่ะ
เลือกทิปที่
เออ
โอ้เลือกทิปมีวะ โอ้หยัดไปผมก็โอ้ ห่อน ห่อนนี่วะ นี่ครับ อันนี้คือไอ้ไส้ นี่ยังซอยตัวหน่อยก็ไอ้มันก็เหี่ยวแม่ ไอ้
นี่เทคนิค
โอ้เป็นว่ามีเทคนิคครับ
น้อยก็ไม่เฮียหรอก
ที่ คำว่าน้อยมันเหี่ยทิ่มใจ
รักษาแทน ยังอยากมีเฮียมันหลอดอยู่
<laughs>
นิ้วเขาไว้นะพ่อนะ
ครับครับครับอะไรนะ
นิ้วนั่นเขาไว้นะ
เอาพอเจ้าของสิมาอยู่เป็นยังสิพูดดีเขาอยู่ด้วย
ไอ้ไอ้เอาคู่นี้มาไว้ตรงไหน ตรงน้ำเลย
อันนี้สีย่างจริงครับอันนี้ตำหุ่งอยู่เลยไอ้ตำหุ่งอยู่
บอก
อืม ไม่ต้องมากินน้ำดอก
อันถ้าคือไปเอิญนะเนี่ย
บ่บ่ไม่ต้องมากินน้ำดอก
อาบน้ำแล้ว
บ่ไปรถ
ว้าย
<laughs> น้องสาวครับเมื่อกี้ อันนี้ นี่ซอยตัวสนิทไม่ได้ในการนะ
บัดย่างแล้วมันจะมาซอยอีก อันนี้บ่ได้ซอยอีกคือย่างแล้วก็คือได้กินเลยเลย
โอ้ ครับผม ครับ นี่ครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับ จากพี่บนนะครับจากเสือเอ่อเซอรี่ เชอรี่นะครับ ที่เออ เฮ็ดเสือสวยๆงามๆให้ใส่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เฮ็ดเสียมาเฮ็ดอาหาร อย่างเดียวเลย
<laughs> ผมพี่ก่อนผมพี่ก่อนได้ ต้องพลิกไปพลิกมาครับ นั่นสิ นี่ครับ ไอ้บนว่าเอาสูตรไอ้ สูตรสูตรบ้างเลย สูตร
เนื้อย่างเอ่อเนื้อย่างน้ำพริกแกง
บ่แม่นเนื้อย่างเอียงก็ลิ้น
อ่ะลิ้นย่างน้ำพริกแกง
ลิ้นลิ้นย่างนะพริกแกงนะครับ
เอากินเพียวๆชิมเพียวๆ
ครับเป็นไงบ้าง นะครับนานทอดซีมึงก่อน
อืมหอม หอม
หอมไว้
หอมเครื่องเทศ
ในการบ่
หอมเครื่องเทศ
อืม เมื่อคืนนี่อันเป็นเอียงเกาะ เพราะว่าผมผมลงของไอ้แล้ว
อัน ว่าหันอันหมูขึ้นนี่คือ หมูย่างสามรส
สามรสอืมมีรสยัง
อ่าเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
ผิดผิด <laughs> เมื่อนี้
มื้อนี้ก็มี รสเผ็ด รสหวาน
อืม ครับ
อ่า แล้วก็ รส อ่า
มีรสยังไง
เชี่ยวออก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 หวานหวานหวานเผ็ด
ออกเลยไอ
เข้มเพื่อกันแต่ว่าหั่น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 สีมี
อ่า
อ่ารสน้ำพริกแกงออกมา
ครับ
น้ำน้ำพริกผัดเผ็ดน้ำพริกน้ำพริกแกงเผ็ดอ่ะ
อืมครับครับ ครับเดี๋ยวครับนางทอยลองซีมึงครับ ลูกโต
ไม่ต้องใส่น้ำแก้วน้ำจิ้ม
ถูกต้องใช่ ว่าเพชรก็อยู่ตรงนี้
ใช่
อืม
ทุกอย่างเลยเลยแล้ว คือกินกับข้าวเลยเลย
อืม นี่ครับ
ข้าวร้อน
นี่ครับคือเพิ่นหมักไว้อย่างสีครับ ไอ้บนเพิ่นหมักไว้อย่างสีครับ
กินกินกับข้าวร้อนๆ
บ่มีสูตรทางไหนครับบ่มีบ่มีสูตรทางไหน
ตอนเช้า
แต่ว่าเพิ่น อะแดปเอง อะแดปเองของเพิ่นนะครับไอ้บนอะแดปเอง อืม โอ้ได้การนี้ครับ แซ่บสุดยอด เดี๋ยวขอหน้าทอด ขอกินจะป่านะครับ อืม
กินกับข้าวอย่างเดียว
อืมสุดยอด
แก้มเหล้า
ฝีมือพี่บน
แก้มเหล้า
อืม
เท่านั้น
มามัน เดี๋ยวครับผมขอไอ้ผมชิมก่อน ต้องปิกครับ ไอ้ใส่ ไอ้
เป็ก
ไอ้ปิก นะครับ
นะ
สุดยอดสุดยอด อันนี้ อันนี้คือสูตรมักแบบ ตั้งกันกับมือคืนนี่ครับ ตั้งกันตั้งกัน รสชาติหมายความว่า
อันนี้มันมันมันจะมีเครื่องเทศด้วยมีเครื่องเทศด้วยเครื่องเทศของพริกแกงอ่ะ
อืม ครับผม
พริกแกงเผ็ด
นะครับ เซมุเกะ นี่การ
อืม
นี่นี่ครับ นี่ครับคือสูตรมักเป็น เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามนะครับเด้อ กำลังทัวร์